หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร สิบสี่ หารด้วยสอง เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่าสองคูณจำนวนใดจะได้สิบสี่โดยการท่องสูตรคูณสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณหกเป็นสิบสอง สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ ก็คือสิบสี่หารด้วยสองเท่ากับเจ็ด